มีเลขมงคลดังนี้ 38496 สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ถ้าท่านใดมีวัตถุมงคลเป็นพระราหูนะคะ เลขล็อตเลขเซียมซีจากพระราหูเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันอาทิตย์ 15289 หรือถ้าอยู่ใกล้คนท้องถามเลขจากคนท้องนะคะ สำหรับเลขมงคลคนวันจันทร์ 21087 หรือถ้าช่วงนี้มีใครเจ็บป่วยเสียชีวิต อายุของเขาก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันอังคาร 10853 เลขที่บ้าน เลขที่ทำงานเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนพุธกลางวัน 41738 เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ หรือทะเบียนรถที่คุณใช้อยู่ในทุกๆวันเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนพุธกลางคืน 14597 ฝันแม่น เลขจากความฝัน แล้วถ้าคุณมีกุมารหรือตาไข่ เลขธูปตาไข่เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัส 01859 ทะเบียนรถ เบอร์โทรศัพท์ที่คุณซ่อม นั้นเป็นสื่อ อายุคนรักก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์ 16238 หรือถ้าคุณได้รับวัตถุมงคลมาใหม่ อย่างเช่นพระพุทธรูป มีเลขล็อตนัมเบอร์ อันนั้นคือสื่อนำโชคของคุณนะคะ สำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์ 75192